สวัสดีค่ะ สวัสดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุขุสุคนเดินนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องการ์ตูนสาวลาวใต้ channel นะคะ เอฟ ซี อ่ะก่อนจะไปรับชมรับฟังคลิปน้องนะคะ ก็เป็นกำลังใจเหมือนเดิมนะ เอฟ ซี นะ ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญเลย เอฟ ซี ค่ะก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่าดูโฆษณาให้น้องด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เอฟ ซี เนาะอ่ะนะคะ น้องเคยอัดคลิปไปแล้วนะคะ เมื่อวานนะคะเพิ่งจะลงไปหมาดๆนะคะ เมื่อวานเองนะคะ เอฟ ซี รู้ไหมว่า เขาได้เอ่ยกับประเทศไทยอ่ะเอาประเทศเราไปเปรียบเทียบกับประเทศไทยนะคะ ซึ่งจะบอกก่อนนะคะ มันก็ไม่น่าไปเปรียบเปรียบเทียบเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นประเทศไทยโอ้โห ประเทศไทยเขาแบบใหญ่อลังการเนาะ เอฟ ซี นะคะอ่ะถ้าใครอยู่ประเทศไทยทุกคนจะรู้ดีไม่ว่าต่างด้าวหรือว่าต่างจังหวัดหรือว่าเอ่อต่างประเทศเนาะก็จะรู้ดีประเทศไทยนี่แหละความพัฒนาของเขาแบบไกลจนก้าวกระโดดไปไหนแล้วนะคะอ่ะ เอฟ ซี ค่ะก็มีนะคะหนุ่มพี่พี่คนลาวเนาะได้มาพูดแบบเปรียบเทียบนู่นนี่นั่นอ่ะโรงพยาบาลนะอ่ะถนนนะอ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ จะบอกพี่คนนี้เนาะว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงิน โอ้โห เอฟ ซี ค่ะ คือน้องเห็นแล้วตกใจเลยค่ะ มันไม่ลดเลยหรือนะคะ คือจะเพิ่มขึ้นหรอนะคะ คือแบบเฟ้อหนักมากๆ เอฟ ซี ค่ะ คือแย่มากๆนะคะ ขอบอกเลยว่าเอ่ออัตราแลกเปลี่ยนของเงินกีบและก็เงินบาทไทย โอ้โห มีแต่คนอยากขึ้นมาประเทศไทย มีแต่คนอยากมาเก็บเงินบาทไทยนะคะ เพราะว่าเงินบาทไทยมีค่ากว่าเงินกีบมากๆเลยนะคะ คือแต่ก่อนนะคะ มันน้อยก็จริง แต่ปัจจุบันนี้เพิ่มขึ้นเพราะอะไรคะ ก็คือแบบเขาเรียกอะไร อัตราแลกเปลี่ยนอะปัจจุบันนี้ค่าครองชีพก็แพงค่ะนะคะ มันไม่เหมือนสมัยก่อนที่น้องอยู่นะคะ น้องอยู่ประเทศลาวตอนนั้นก็ยังอ่าสองแสนก็ยังพออยู่พอกิน แต่ปัจจุบันนี้ หนึ่งพัน แลกได้หกแสนนะคะ สิบพันกีบนะคะ ขอบอกเลยว่าจุกเลยอะนะคะ จุกมาก เงินเยอะเท่านี้นะคะ ไม่ใช่ว่าจะเขาเรียกอะไร ไม่ใช่ว่าจะดีใจนะ คือน้องขอบอกเลยว่าเป็นเงินที่เฟ้อหนักมากๆที่น้องเคยเห็นค่ะ เอฟ ซี นะคะ แล้วทำไมคนลาวขึ้นมาประเทศไทยเยอะมากๆเลย หลั่งไหลกันขึ้นมาประเทศไทยนะคะ เพราะอะไรก็ดูตาอ่ะเอัตราแลกเปลี่ยนของเงิน คือแบบพุ่งกระจายเลย โอ้โห หนักมากๆจริงๆเนาะ แล้วน้องจะขอย้อนไปบอกพี่คนนั้นนะคะ ถ้าบ้านเมืองเราจะเดินจริง อ่า ขอย้ำอีกทีเนาะนะคะ บ้านเมืองเราจะเดินจริง อย่างเช่นประเทศลาวมาเปรียบเทียบกับประเทศไทยนะคะ ถ้าจะเดินหรือว่าการพัฒนาครองชีพของประเทศลาวค่อนข้างที่จะอยู่พออยู่พอกิน อ่า เงินเดือนขั้นต่ำก็คือหมื่นหนึ่งขึ้นไป แน่นอนจ้ะ หนูก็อยากกลับไปบ้านจ้ะนะคะ อยากกลับไปทำงานอยู่บ้านนะจ๊ะ แต่อันนี้มันไม่มีนะ ไม่มีเลย เอฟ ซี ขา นอกจากซะว่าเงินเดือนสูงสุด อ่า เงินเดือนสูงสุดก็ ห้าพัน บาง บางครั้งก็ไม่ถึง แต่น้องเห็นคนพม่าที่เป็นเพื่อนเคยเล่าให้ เอฟ ซี ฟังแล้วนะคะ ว่าเขาไปทำงานที่ประเทศลาว เงินเดือน หนึ่งหมื่น บาท เอฟ ซี ขา หนึ่งหมื่น บาท เอาน้องก็งงว่า ที่ลาวมีด้วยเหรอ หนึ่งหมื่น บาท ต่อเดือนนะ หมื่นสองก็มีค่ะ เอฟ ซี น้องก็เลยว่า จริงเหรอ ถ้ามีคนลาวก็ทำอยู่บ้านเกิดเมืองนอนตัวเองดิ ทำไมต้องดิ้นรนมาตรงนี้ ถูกไหมคะ เอฟ ซี เพื่อนก็เล่าไปเล่ามา อันนั้นโรงแรมจีนค่ะ เอฟ ซี ค่ะ โอ้โห แค่ได้ยินคำนี้แหละ โอ้ รู้เลย จีนก็มาทำรีสอร์ท หรือว่าทำ อ่า เขาเรียกอะไรโรงแรมอะเนาะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาเที่ยวในประเทศเรา แล้วก็มาเช่าโรงแรมอย่างนี้ เขาก็หารายได้จากเขานะคะ เขาไม่ได้หารายได้จากเข้าประเทศลาวหรอกนะคะ รถจีนประมาณพวกนี้ อ่า ผู้คนประชาชนลาวนะคะ ก็เห่อ โอ้ย เห่อเซียว มีรถไฟ อย่างน้อยก็มีประเทศลาวมีรถไฟ ความเร็วสูงจ้า วาซาน ความเร็วสูง ดูรถไฟแบบประเทศไทยเนี่ยจ้า นะจ๊ะ ก็ดูแบบ อืม ชื่นชมมากเลย มีประเทศ เอ่อ รถไฟในประเทศลาว ที่ไหนได้ ที่ไหนได้นะคะ ก็คือแบบค่าหาผลประโยชน์ให้เขาทั้งนั้นนะคะ เนาะ ขอบอกเลยว่าเป็นประเทศลาวที่แบบจีนน่ะจะเอาไปแล้วนะคะ ก็คือค่าครองชีพแบบหนักมาก ปัจจุบันนี้ คนนะคะแห่ขึ้นมาทำงานที่ประเทศไทยเยอะมากๆ จนปัจจุบันนี้คนไทยแบบเดินไปไหนก็เห็นแต่คนต่างด้าวนะคะ เนาะ เดินไปไหนก็เห็นแต่คนต่างด้าว ขอย้ำนะคะ เวลาจะขึ้นมาเนาะ ให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ขอบอกเลยว่าถ้าเราไม่ เอ่อ ขึ้นมาตามถูกต้องตามกฎหมายก็คือยากนะคะ ไปไหนก็ยากเพราะว่าประเทศไทยเดี๋ยวนี้เขาแบบเข้มงวดตรวจเข้มงวดมากขึ้น มันมันจะไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนนะคะ เอ่อต่างด้าวไม่เยอะนะคะ สมัยตั้งแต่น้องอยู่บ้านเนาะ ต่างด้าวจะไม่เยอะนะคะ เอฟ ซี เพราะอะไร เพราะว่าประเทศลาวตอนนั้นอะเงินอัตราแลกเปลี่ยนยังไม่เยอะขนาดนี้นะคะ เอฟ ซี ยังไม่เฟ้อหนักขนาดนี้ เพราะฉะนั้นคนลาวก็ทำมาหากินอยู่ประเทศตัวเองได้ หรือว่าทำไร่ทำนาเอาข้าวไปขายได้ แต่ตอนนี้นะคะมันไม่เหมือนแต่ก่อนนะคะ แต่ก่อนก็คืออยู่ได้ไง ปัจจุบันนี้ไม่ไหวแล้ว เงินเฟ้อหนักมากๆนะคะ เอฟ ซี คิดดูแล้วกันที่น้องพูดมาว่าเราแลกได้เท่าไหร่อ่ะพอแลกได้ปุ๊บซื้อของไปเท่าไหร่นะคะ มันไม่เหมือนคนไทย คนไทยนะคะ เอฟ ซี จะมีถึงเหรียญหนึ่งเหรียญบาท หรือว่าเหรียญบาทเหรียญสองนะคะเหรียญห้าเหรียญสิบขอบอกเลยว่าจึ้งมากๆนะคะ น้องนะคะมาอยู่ไทยเนาะ ไซส์เหรียญก็คือแบบไม่หมดอะรู้สึกว่าไซส์แล้ว เราเก็บสะสมได้ไงเหรียญน่ะนะคะ น้องเป็นคนที่แบบ บ่ใส่เหรียญ เอฟ ซี อย่าว่าน้องเด้อแต่ว่าน้องก็เก็บหยอดกระปุก พอน้องทุบมาน้องก็ไปแลกธนาคาร โอ้โหขอบอกเลยว่า ได้เยอะกว่าแบบแบงก์อีกนะคะ อ่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะว่าบ่เชื่อเนาะเดี๋ยวน้องให้ดูเป็นเหรียญที่น้องชอบสะสมนะคะ เพราะว่ามันมีค่ามากๆเนาะอ่ะน้องให้ดูก่อนนะคะ เอฟ ซี ขาอ่ะนี่เลย นี่ขนาดยังไม่หมดนะอยู่ในกระปุกด้วยนะ ที่น้องแบบเวลาเอาตังค์ให้เขาแม่ค้าพ่อค้าเนาะอ่ะน้องก็เอาใส่กระเป๋ากระเป๋า ไม่รู้ว่ามันหนักอะไร น้องก็เอามาอุ้ยเอาหยอดกระปุกบางครั้งแบบได้เป็นห้าพันหกพันอะ เอฟ ซี คือแบบ เก็บเงินได้เยอะมากนะอ่ะถามก่อนถ้าให้เราไปเก็บเก็บเงินที่ประเทศลาว เราจะเก็บ แบบไหนแบงค์เหรอ แบงค์ต่ำขั้นต่ำที่สุดก็คือแบงค์ห้าร้อยค่ะ เอฟ ซี แบงค์ห้าร้อยนะคะ คือไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นขอบอกเลย ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น เราก็เก็บไม่ได้เหมือนคนไทยค่ะ คนไทยนี่เลิศค่ะ เก็บอะไรก็อยู่เห็นไหม แล้วใครจะไม่อยากมาประเทศไทย ใครก็อยากมาเหลือใจอ่ะ ใครก็อยากมาสินะคะ <laughs> ตลกมากเลยอ่ะ เนาะ ปัจจุบันนี้ก็มีหลายครอบครัวที่แบบทำบัตรกันอยู่เนาะ ญาติพี่น้องขนาดอยู่บ้านก็เออ น้องกำลังโอนตังให้พ่อแม่วันนี้นะคะ เอฟ ซี ก็อืม โอนให้พ่อแม่ อยู่ มีอยู่มูยี่อ่าเขาเรียกอะไร มีอยู่มีกินเนาะก็ประเทศไทยนี่แหละค่ะนะคะ พึ่งพาอาศัยประเทศไทยนะคะ ถ้าไม่มีประเทศไทยต่างด้าวคงเดือดร้อนไปกว่านี้เนาะ เอฟ ซี อ่ะคอมเมนต์เข้ามานะคะ เป็นไงบ้าง อัตราแลกเปลี่ยนของเงินกีบ แล้วก็เงินไทยเนาะแน่นอนใครก็อยากเก็บเงินบาทของไทยอยู่แล้วเนาะมันมีค่าเยอะมากๆเลยอ่ะ เอฟ ซี ค่ะสำหรับวันนี้น้องก็ขอตัวลานะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าหรือคลิปหน้านะคะ ถ้าน้องพูดผิดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี มากๆนะคะ ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเรียกแดะนับเหรียญก่อน <laughs> ไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไปนับเหรียญก่อนค่ะ <laughs> อันนี้เราเท่าไหร่ เอฟ ซี สองร้อยถูกปะ ถึงไหม เหรียญห้ากับเหรียญสิบอ่ะ ไปก่อนนะคะ